ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทบหนึ่ง การขึ้นทะเบียน ทบหนึ่ง คือการแจ้งให้รัฐทราบว่าคุณเป็นผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ดำเนินการกับกรมประมง หนึ่ง เตรียมเอกสาร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ใช้เลี้ยง โฉนด หรือ นสสาม หรือสัญญาเช่า หรือหนังสือยินยอม แผนที่ตั้งฟาร์มหรือบ่อเลี้ยง เขียนมือได้ รูปถ่ายบ่อเลี้ยง บางพื้นที่อาจขอ สอง กรอกแบบคำขอ ทบหนึ่ง ระบุข้อมูลผู้เลี้ยง ชนิดสัตว์น้ำที่เลี้ยง เช่น ปลา กุ้ง เป็นต้น จำนวนบ่อ หรือขนาดพื้นที่ ระบบการเลี้ยง เช่น ดิน ปูน กระชัง เป็นต้น ขอแบบฟอร์มได้ที่สำนักงานประมงอำเภอ หรือประมงจังหวัด สาม ยื่นคำขอ ยื่นเอกสารที่สำนักงานประมงอำเภอ หรือจังหวัด เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารเบื้องต้น สี่ เจ้าหน้าที่ตรวจพื้นที่ บางกรณี ตรวจสถานที่จริง ยืนยันข้อมูลการเลี้ยง ใช้เวลาไม่นาน ห้า รับใบขึ้นทะเบียน ทบหนึ่ง เมื่อผ่านการตรวจ จะได้รับใบทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ หรือ ทบหนึ่ง ใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมาย ประโยชน์ของการมี ทบหนึ่ง หนึ่ง เลี้ยงสัตว์น้ำถูกต้องตามกฎหมาย สอง ใช้ประกอบการขอ จี เอ พี มกส สาม ขอความช่วยเหลือจากรัฐได้ สี่ ใช้ยื่นขายปลาให้โรงงานหรือตลาด ห้า รองรับมาตรการ ไอ ยู ยู